สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชมพู่นะคะ ศิวาพรวิเลิศวิไลวงศ์ค่ะ สมรสแล้วนะคะกับคุณสิทธิโรธค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ดูแลคลินิกเสริมความงามอยู่แถวเพลินจิตนะคะ วันนี้อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระคุณความรักและพระพรของพระองค์นะคะ ที่ทำให้ชมพู่ผ่านได้ทุกวิกฤตค่ะชีวิตของชมพู่ก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้านะคะ ชมพู่อยู่ในครอบครัวนะคะของข้าราชการผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็นักการเมืองที่จังหวัดเลยนะคะ ก็ชีวิตอยู่ในกรอบค่ะ อยู่ในกฎระเบียบนะคะ คือเลิกเรียนก็กลับบ้านนะคะ ก็ดำเนินชีวิตนะคะ ตามรูปแบบของนักศึกษานักเรียนนะคะ ที่อยู่ในโอวาทของครอบครัวเสมอนะคะ จุดเปลี่ยนในชีวิตของชมพู่นะคะ ครั้งแรกค่ะ เกิดขึ้นตอนที่ชมพู่จะต้องย้ายจากจังหวัดเลยนะคะ เข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพค่ะ ตอนนั้นเนี่ยทำให้ชมพู่ต้องอยู่คนเดียว มีความรู้สึกวิตกกังวล ว้าเหว่ในใจมากนะคะ ทำให้ตอนนั้นค่ะ เริ่มตามหานะคะว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราจะอยู่ต่อไปเพื่ออะไรนะคะ จึงทำให้เริ่มอ่านหนังสือ เริ่มศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆนะคะ และในตอนนั้นนะคะ ก็มีมิชชันนารีท่านหนึ่งนะคะ จากโรงเรียนภาษาอังกฤษที่ชมพู่ไปเรียนค่ะ ได้มาประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้กับชมพู่ แล้วก็ชวนไปโบสถ์ค่ะ ชมพู่ตัดสินใจไปโบสถ์ง่ายๆเลยนะคะ เพราะอยากเรียนรู้ว่าคริสเตียนเขาเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะชมพู่ก็ได้เริ่มศึกษาเรื่องราวพระเจ้ามากขึ้น ด้วยความว่าเป็นคนชอบอ่านพระคัมภีร์นะคะ ก็อ่านพระคัมภีร์จบตั้งแต่สามเดือนแรกเลย รู้สึกพระคัมภีร์น่าสนใจมากนะคะ มีความรู้ ความเข้าใจ มีความหมายของชีวิตที่ชมพู่ตามหา ก็เริ่มเติบโตกับพระเจ้านะคะ ได้ดูแลน้องๆนะคะ แล้วก็รับใช้ทั้งในพันธกิจทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วิกฤตของชีวิตครั้งแรกก็เกิดขึ้น หลังจากที่ชมพู่เนี่ยเรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มทำงานค่ะ ตอนนั้นเนี่ยที่บ้านทำธุรกิจ Event Organizer รายการทีวีนะคะ ซึ่งทำให้ต้องทำงานทุกวันนะคะ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหยุดไม่ได้เลย จากไม่ได้ไปโบสถ์นะคะ เป็นวัน เป็นเดือน และเป็นปีค่ะ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองมั่นคงเข้มแข็งนะคะ พี่น้อง แต่ไม่ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ ชมพู่เริ่มพูดไม่น่ารัก นิสัยเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ทางด้านร่างกายรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ มีความเครียดสูง นอนไม่หลับ จนมีวันหนึ่งค่ะ ที่ชมพู่ทำงาน แล้วก็เกิดความผิดพลาดนะคะ โกรธลูกน้องมากค่ะ จนทำให้ชมพู่นั้นชาครึ่งซีก ณ วันนั้นค่ะ ชมพู่ต้องไปพบแพทย์นะคะ แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าชมพู่เกิดความเครียดอย่างหนัก ให้หยุดทำงาน สาม เดือน ทำกายภาพบำบัดวันเว้นวันนะคะ แล้วก็ต้องพบจิตแพทย์ค่ะ ณ วันนั้นนะคะ ชมพู่อึ้งไปเลยค่ะ แล้วก็นั่งถามตัวเองว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้อย่างไร เราที่เป็นคนที่เคยสดชื่นนะคะ มีความชื่นชมยินดี มีคำพูดที่หนุนใจผู้อื่นเสมอนะคะ ตอนนี้ทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้นะคะ จึงทำให้ชมพู่ตระหนักได้นะคะ ว่าเป็นเพราะชมพู่ห่างมาจากพระเจ้าไกลมากๆนะคะ ชมพู่ตัดสินใจเลยค่ะ วันนั้นที่จะกลับไปหาพระเจ้านะคะ มีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้เชิญชมพู่เนี่ยชวนชมพู่มาที่คริสตจักรกิจการของพระคริสต์นะคะ ณ วันนั้นค่ะ ชมพู่ตัดสินใจนะคะออกไปรับเชื่อใหม่ ไม่ให้ใครรู้ว่าเรารู้จักพระเจ้ามานานแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า อยากรื้อฟื้นความรักดั้งเดิมใหม่กับพระเจ้านะคะ ก็เริ่มค่ะ ที่จะฟื้นฟูจากภายในใหม่นะคะ ชมพู่เริ่มเข้มแข็งขึ้น เริ่มเติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มผูกพันตัวและรับใช้ที่คริสตจักรค่ะ แล้วอาการเจ็บป่วยของชมพู่ก็ได้รับการเยียวยารักษาอย่างดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่บ้านค่ะก็เริ่มต้นธุรกิจใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นคลินิกเสริมความงามนะคะ แล้วก็พี่ชายกับที่บ้านก็อยากให้ชมพู่เนี่ยมาช่วยธุรกิจที่บ้านนะคะ เราก็เริ่มต้นค่ะทำคลินิกไปนะคะ และทุกท่านคะคลินิกนะคะ คนจะเยอะตอนวันเสาร์อาทิตย์ค่ะนะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะ ปัญหาว่าทำยังไงดีนะคะ ที่เราจะไปโบสถ์ได้นะคะ เพราะวันอาทิตย์เนี่ยลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ จึงทำให้เริ่มมีปัญหากับที่บ้านนะคะ แล้วก็พี่ชายรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะ เกิดการต่อต้านมาเรื่อยๆอยู่ร่วมปีนะคะ แล้วก็ณตอนนั้นนะคะ ก็ทำให้ชมพู่เนี่ยรู้สึกค่อนข้างกังวลใจนะคะ แล้วก็พี่ชายก็พูดเลยว่าถ้าพระเจ้าให้แกได้ไปอยู่กับพระเจ้าเลย ให้พระเจ้าดูแล ณคืนวันหนึ่งค่ะ พี่น้องหลังจากที่พู่นะคะ ไปทำกลุ่มสามัคคีธรรมกลับมาที่บ้าน ชมพู่ถูกไล่ออกจากบ้านนะคะ และวันรุ่งขึ้นที่กลับเข้าไปทำงานที่คลินิก พี่ชายไล่ออกจากคลินิกเลยนะคะ ณวันนั้นชมพู่ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียใจนะคะ แต่ลึกๆค่ะ ชมพู่รู้เลยว่าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงนะคะ พระคัมภีร์ที่อ่านมาทั้งหมดค่ะ พี่น้องผุดขึ้นมาในหัวมากมายนะคะ ว่าแผนการของพระเจ้าค่ะ เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะคะ เมื่อเชื่อเช่นนั้นนะคะ ชมพู่ก็ด้วยความสงบนิ่งค่ะ เก็บข้าวของนะคะ ออกจากคลินิก ออกจากบ้านนะคะ ไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่นะคะ กับลูกหมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เริ่มนะคะที่จะไปโบสถ์นะคะ ทำงานรับใช้นะคะ และช่วงนั้นก็เรียนปริญญาโทด้วยนะคะ ในศาสตร์ชะลอวัย แล้วก็เรียน บี บี เอส ออนไลน์ไปด้วยนะคะ แล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาค่ะ หลังจากนั้นประมาณปีครึ่งค่ะ พี่น้องที่คลินิกก็ได้รับการอวยพรนะคะ ก็มีคนไข้มาเยอะแยะมากมายค่ะ จนทำให้พี่ชายนะคะ ต้องเรียกชมพู่กลับมาช่วยงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องคะในครั้งนี้นะคะพี่ชายยอมหยุดวันอาทิตย์ค่ะ พระเจ้าทรงน่ารักมากนะคะ คลินิกหยุดวันอาทิตย์นะคะ ชมพู่กลับมาคืนดีกับพี่ชายได้โดยง่าย เพราะสิ่งหนึ่งค่ะพี่น้องตอนที่เรามีปัญหากันชมพู่ไม่เคยพูดคำที่ไม่ดีลงไปเลย ไม่ตกลงไปในใจเขา เมื่อการคืนดีกลับมาจึงเป็นไปอย่างง่ายดาย และพระเจ้านะคะ อวยพรให้จันทร์ถึงเสาร์คลินิกชมพู่คนไข้แน่นทุกวัน เป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้านะคะ จากนั้นนะคะชมพู่ก็รับใช้พระเจ้าเรื่อยมานะคะ ก็เป็นหัวหน้ากลุ่มสามัคคีธรรมนะคะ ดูแลพี่น้องนะคะในวัยทำงานหลายท่านนะคะ สิ่งหนึ่งที่ชมพู่ไม่ลืมเลยนะคะ ชมพู่อธิษฐานเจาะจงในเรื่องคู่พระพรค่ะ ชมพู่อยากที่จะมีคู่พระพรมาร่วมกันในการรับใช้พระเจ้านะคะ หลังจากที่ชมพู่อธิษฐานไปนะคะ ก็ได้มาเจอกับพี่โรจน์นะคะ ที่คริสตจักรนะคะ เราสองคนนะคะได้ร่วมกันรับใช้นะคะ แล้วก็ร่วมกันที่จะถ่ายทอดนะคะ นิมิตนะคะของคริสตจักรด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะแต่งงานนะคะ สามเดือนค่ะ พี่น้องวิกฤตที่สามมานะคะ ก็คือว่าพี่โรจน์เนี่ยเคยได้รับการรักษาจากการเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขั้นสี่หายมาแล้ว แต่ก่อนแต่งงาน สาม เดือนคุณหมอวินิจฉัยว่าอาจจะกลับมาเป็นมะเร็งอีกรอบ และขอให้ทำเคมีบำบัดอีกครั้งนะคะ และคุณโรจน์อาจจะมีอายุไม่ถึง ห้า ปี
สวัสดีครับผมนายสิทธิโรจน์วิเลิศวิไลวงศ์นะครับสามีของคุณชมพู่จากเหตุการณ์ที่คุณหมอวินิจฉัยว่าผมจะมีอายุ อยู่ได้อีกแค่ห้าปี เรากำลังมีแผนที่จะแต่งงานกันนะครับ ผมเกิดความกลัวในใจลึกๆว่า ชมพู่เขายังอยากจะแต่งงานกับผมอยู่หรือเปล่า ผมเลยตัดสินใจถามเขาไปตรงๆว่า ถ้า ฉันจะมีอายุได้อีกแค่ห้าปีหลังจากนี้ เธอยังอยากจะแต่งงานกับฉันอยู่ไหม ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคู่พระพร ชมพู่บอกผมบอกว่าต่อให้เธอมีอายุได้อีกแค่ห้าปี สามปี ปีเดียว หรืออีกแค่วันเดียว ฉันก็ยังจะแต่งงานกับเธอเหมือนเดิม ขอบคุณพระเจ้านะครับและขอบคุณชมพู่มากๆ ที่ทำให้ผมมีกำลังใจ และมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าว่า พระเจ้าจะให้ผมมีชีวิตอยู่ยืนยาวมากกว่าที่คุณหมอได้บอกไว้ และเราจะอยู่ร่วมจับมือกันรับใช้ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งผมมั่นใจว่ามากกว่าห้าปีแน่นอน ขอบคุณพระเจ้าครับ
โดยพระคุณพระเจ้านะคะ คุณโรจน์ได้รับการรักษาและหายดีค่ะ ณ วันนั้นนะคะ เราไม่มีความกลัวเลยค่ะ เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงพระคุณนะคะ ทรงช่วยเหลือชีวิตของผู้และโรจน์ผ่านมาแล้วอย่างไรนะคะ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำการดีผ่านชีวิตเราได้ต่อไปนะคะ เราสองคนค่ะก็จับมือกันค่ะ รับใช้นะคะ ดูแลคลินิกค่ะ ทุกวันอาทิตย์เราไปโบสถ์รับใช้พระเจ้า ทุกเย็นวันพุธค่ะ เรามีกลุ่มสามัคคีธรรมนะคะ ที่คลินิกด้วย แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปหนุนใจพี่น้องหลายท่านนะคะ ที่มีปัญหาเกิดความเจ็บป่วยเราสองคนร่วมกันรับใช้อย่างเต็มที่ค่ะ พี่น้องคะชีวิตชมพู่ผ่านบททดสอบและผ่านวิกฤตมาอย่างมากมายได้ โดยพระคุณของพระเจ้านะคะ ด้วยความเชื่อที่ยืนหยัดมั่นคงนะคะ ด้วยพระวจนะพระเจ้านะคะ และความหวังใจที่มีอยู่ในพระองค์เสมอ และความรักของพระเจ้าและชุมชนพี่น้องนี่แหละค่ะทำให้ชมพู่นั้นผ่านได้ทุกวิกฤตนะคะ พระคัมภีร์ที่หนุนใจชมพู่เสมอนะคะ ก็คือพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบสามค่ะดังนั้นจงตั้งอยู่สามสิ่งด้วยกันคือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักสำคัญที่สุด โดยความรักของพระเจ้าจะนำพาเราทุกคนผ่านได้ทุกวิกฤตค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ